โอ้ยปลาร้าข่อย <laughs> ลืมข้าวเลยพี่น้องเอาปลาแดกมาไว้เฮือน บ้านพักนี่ครับอยู่บ้านเพียงนี่แหละครับตอนนี้ครับเมื่อคืนไปล่ำอยู่ หนองเรือเฮาแต่กลับมาอ่ะสวัสดีอีกหนึ่งคลิปพี่น้องสิออกไปเฮือนพ่อโต้งแม่ปีเอาเห็ดเพาะ กับอึ่งไข่ไปฝากเพิ่นไปตอนเพิ่นก่อนก่อนสิกลับเมื่อบ้านนะครับสิเมื่อเอาเห็ดเพาะอยู่บ้านอีกแล้วก็สิไป มื้ออื่นนะครับสิไปงานอัน จานซ้อมื้ออื่นหรือมื้อนี้เนาะมื้อนี้ได้เนาะ งานจานซ้อนะครับ ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวจังได ปลาแดกยั่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อลืมข้าวเลยนะครับเอามาไว้ตั้งแต่หลาย มื้อแล้วล่ะนะครับนี่ นะครับ ประมาณสิบกว่าปุกนะครับพี่น้องอ่ะโอเคครับนะไปเฮือนพ่อโต้งแม่ปีพี่น้องป่ะไปยามพ่อโต้งแม่ปีกันอยู่เฮือนบ่น้อเนาะ เตรียมของออกเมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้ เอา ผู้ใดสันมานอนอยู่นี่ พระเอกดีโด นอนหลับเปิดพัดลมก่อนเอา เออเอานอนอยู่นี่ละ ไปเฮือนพ่อโต้งแม่ปีก่อน มันผู้ใดมานอนอยู่นี่ พระเอกโดดีนี่เอง เฮ็ดเพาะกับอึ่งยังอยู่อันอันนี้จงไว้ให้พ่อโต้งแม่ปีเพราะเพิ่นได้ แกง แม่ปีเราเฮงว่าเดี๋ยวมาฝากเลยได้ลูกว่าซั่นว่าเออจงไว้ให้เพิ่นจริงๆก็เบิดแล้วล่ะเดี๋ยวสิเมื่อบ้านไปเอาใหม่ นะครับอ่ะ นี่ก็บ้านเพิ่นนั่นล่ะบ้านพ่อโต้งแม่ปีล่ะเพิ่นให้อยู่หลังนี้นะครับ ให้เฝ้าเฮือนให้เพิ่นไว้ก็บ่ค่อยได้เฝ้าดอก ช่วงนี้มันงานทางก็เลยบ่ค่อยได้อยู่ปานใดนะครับ ดีโดนอนอยู่นี่ล่ะ เพิ่นสิไปจังไดมาจังไดบ่ทันได้ถามเพิ่นอยู่ เก็บของก่อนนะครับ เก็บของแล้วแล้ว เมื่อก่อนปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ดอกเมื่อก่อนมื้ออื่นสิได้มางานนักเรียนซ้อยอีก เออ ผมเมื่อแล้วบ่ฮัลโหล <laughs> ใช่ละอิสราเอล
อิสราเอลฮอดบ้านแล้วครับ
เมื่อแล้ว
เมือแล้วครับ
เจ้าเด้สิไปจังไดต่อ
ผมก็เมือขึ้นนี่ผมก็เมือ
นอนซะก่อนนอนเอาแห้งก่อนสั่นได้สิเมื่อก่อน สิฟ้าเมื่อเอาเฮ็ดเพาะ เขาเจ้าโทรมานำเฮ็ดเพาะแล้วมื้ออื่นก็สิมางานศพจานซ้อยแม่จานซ้อยอีกโอเค นอนอยู่นี่ล่ะ ไปเดี๋ยวจังว่ากันเนาะเข้าไปเฮือนพ่อโต้งแม่ปีก่อน ออกมาท้องหน้าครับพี่น้องบัดนี้มาหาพ่อโต้งแม่ปีอยู่เฮือนบ่น้อคือมิดคือมีแท้น้อ ใส่ละคนน่ะอยู่บ่น้อ <laughs> โอ้คือลมดีแต่ทั้งทงเว้ย สนามกีฬาเมื่อสิปิดวงมาอยู่นี่มาปิดอยู่นี่แหละครับพี่น้องวันที่ยี่สิบสองนี่ล่ะ ใส่ละคนนอนหลับบ่ <laughs> โทรหาก็บ่รับ โทรหาก็บ่รับบ่ติดซ้ำ สวัสดีครับ เห็ดเพาะขายจนเบิดแต่ว่าจงไว้อยู่หน่อยนึงอยู่เอามาให้แกงมาอ๋อ
อัน
กับอึง
ปลา
กับอึงไข่น้ำถุงนึง
เห็นพอบ่อยู่สะพาน
ฮะ
พออยู่สะพาน
ปลาขึ้นติพ่อใหญ่โต้งเราอยู่หั่นบ่เอ้า
เพิ่งแม่วาน
อีหลีติ
มื้อใดสิเมียบ้าน
มื้อนี้เราสิเมื่อมื้อนี้เรา
เออแม่เฮ็ด
ไปไปเอาอันนี้เอาเห็ดเพาะกับอัน
แม่เฮ็ดส้มไข่ปลา
บ่
อืม
พ่อใหญ่โต้งอยู่หนองอยู่อันสะพานหม่องเก่านั่นติแม่
แม่นปลาขึ้นเจ้าฟัง
ปาดพี่น้อง ปลาขึ้นปะนะ
พอมาก่อนมื้ออื่นจังเมียเพียง
บ่ผมสิฟ้าวไปเอาเห็ดเพาะเขาเจ้าโทรมาแล้วบัดนี้ถึงสิไปงานศพแม่อาจารย์ซ้อยอีกแหมมื้ออื่นแหมมันก็เลยสิยาวเลยเด้บัดนี้
ป้าเถอะรถขึ้นนั่นมาเลยวะ
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวผม
แม่แม่สิไปกดเงินมาให้
บ่บ่บ่เดี๋ยวอัน
ลำไย
สินำไปหาพ่อใหญ่โต้งอยู่นี่คันว่าเรามีปลา
ลำไย เออไปหา ไป
สิไปเบิ่งอันละวานแหนำหรือเราใส่อิหยัง
เราเอาแหไปนำอยู่
เห็ดเพาะก็ได้มาก็จนว่าเบิดอือ
โอ้ว่าเป็นหยัง
เอาเทิงอึ่งไข่นำเอา
อ่ะเดี๋ยววางก่อน
ว่าสิเอาอัน
นั่นแหละขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะว่าสิเอาน้ำแข็งใส่ถังอีกก็พอละบ่ใส่ดอกมันเบิดละซั่นเด้
มา
อืมไป
เอาสมไข่ปลาเมียกินเนาะ
น้ำแข็งยังหลายอยู่บ่เป็นหยังดอกนี่
ไรเป็นไดแข็ง
หลายไปไป
โอ
อ้ยู่กับอีตานนี่บ่ <laughs> พ่อใหญ่โต้งไปหาปลาว่าซั่นพี่น้อง
งานปลากินไหมแม่
ปลาขึ้นฝนตก
ว่าปลาแดกมันก็แล้ว
เต้หลายบ่
ได้สองกะละมัง
เออเอาไปเบิ่งดูซั่นอึ่งไข่เบิดแล้วเด้อเบิดแล้วบาดนี้บ่ต้องถามหาแล้วบาดนี้ <laughs> จักสิมีอีกบ่บุเดี๋ยวเมื่อจักสิไปเบิ่งทั้งเห็ดเพาะทั้งอึ่งไข่เอามาต้อนเพิ่นเอาใส่ถังไว้ในเด้อล่ะป๊าดโทรเข้ามานี่ว่ามันตลาดปลากินปลาไหม
กินปลากินปลา
ขายพร้อมบ่นี่เฮ็ดขายพร้อมบ่
ขายกัน
คันมันหลายน่ะ
นี่แล้ว
อืม
สมไข่มัน
อันนี้ไข่นี่ขี้
อันนี้ก็ไข่
เอาไข่คือกันอืม
ไข่
โตมันเด้บัดนี่
บ่ทันได้เอากระปุกมาใส่
แม่นบ่ตัวนี้ โอ้นี่ส้มโตปลา
นี่สมตัวปลา
ป๊าดว่าเป็นส้มเนื้อไหมก็เป็นตาแซ่บแท้อืมเอาอีพอเราไปหาอยู่
แม่น
เอาแหไปวานหรือจังไดก็ได้นี่
เอาแหไป
โอ้แหไปวาน
ว่าปลามันขึ้น
จักเราสิอยู่ไสมันสิเห็นเราเนาะบัดนี้เนาะ
อันแหอันเอ้าอยู่สะพานนี่
บ่
อันอันนี้เอาเมียกินได้
อันนี้อิหยังนี่ อันนี้ของต้อนคือกันติโอ้ยต้อนมาต้อนกลับคือกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
<laughs> แม่นหยังอีกบัดนี่
ใส่มันเต็ม
โอ้ยของต้อนนี่บ่มึงติล่ะพี่น้องเอาเห็ดเพาะกับอึ่งมาต้อนเพิ่นเอาอันปลาส้มต้อนจานลอยอีกต้อนกันไปต้อนกันมาอยู่นี่ล่ะเฮา <laughs>
ปลาสมสม
อีพออะไรมาหลายติช่วงนี่
ได้
ว้าโธ่ตาสะอ่อนเด้อเนาะฝนตกว่าหั่นนี่เนาะ
แม่น
น้ำมันขึ้นอีกหม่องเก่านั่นบ่แม่
แม่น
สิต้อนเมื่อฝากผู้เฒ่าทั้งเขมราฐว่าซั่นอีแม่เราว่า
เอาเรื่องฝาก ผู้เฒ่า
อืมมาต้อนผู้เฒ่าทั้งเขมราฐนำกินข้าวเพลข้าวง่ายกับหยังล่ะ
แม่ แม่ก็กินมาม่า
อืมเอานี่ล่ะอ๋อเฮ็ดเพาะนี่ผักติ้วก็ให้เขาเจ้าเบิดล่ะส่งไปทางไกลเบิดล่ะ
โอ้ยมีต้นอยู่
บ่เออใครอยู่ซั่น ได้ปลาส้มกับหม่ำไข่ปลาบ่ เอา
อันนี้ เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาเบิ่งดูนี่ส้มปลาอีแม่เล่าให้พี่น้อง
อันนี้ส้มไข่
อันนี้ส้มไข่ครับพี่น้องป๊า
กระเทียมห้อยหน้า
ดโธ่
ส้มไข่
หอมหุยๆเลยว่าแม่นอัน
อืม
ว่าแม่นส้มงัว
บ่มีข้าว
มันมันหอมกระเทียมเนาะมันคือส้มงัวเนาะแม่เนาะ
แม่น เฮาต้องเน้นกระเทียม
อืมคักเลย ขอบพระคุณคุณแม่ครับผม
โอ้ยมายามใดก็บ่ได้แนวฝาก
โอ้ยคือเก่ามันนั่นล่ะ
แม่นั่นน้องมันให้เมื่อนั้นเขามา
เงินอย่างเงินค่าอึ้งแต่พุ่นน่ะนะเออเออเอาเจ้าสั่งเรา
แม่น เดี๋ยวกับ
อันนี้เอาไว้อ้อกิน
จ้ะ
อืมอึ่งน่ะก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ปิ้งก็ได้อึ่งนั่น
อ้าวอันนี้แม่
ผมสิไปใส่ตู้อันผมสิไปใส่ถังน้ำแข็งผมดอก
แม่นนี่
ขอบคุณครับของฝากจากแม่ปีครับขอบคุณครับ แล้วก็ จะได้เดินทางกลับสวัสดีอันนี้อึ่ง
อันนี้ก็ของฝากเทิงอึ่งเทิงเห็ดเพาะเอ้ยได้กินแล้วอยากกินแกงเห็ดเพาะ
พุ่น เห็ดพอ เอา พุ่นน่ะของฝากเอาถ่ายรูปจักบาทเนี่ยใส่พุ่นไหมยกขึ้นมาตัวนั้น
เกะของฝาก
เออ ของฝากทั้งสองเลย
ยัง
เอาหนึ่งสองสาม
ของฝาก
นี่ขอบคุณครับ ถ่ายรูปไปเฮ็ดหน้าปกให้พี่น้องเบิ่งของฝากพ่อโต้งแม่ปี อึ่งมีตัวไข่ๆนั่นแกเบิ่งเป็นหยังหั่น
อึ่งเป็นตาแซ่บ
อืม อึ่งไข่นี่มันจะเบิดยามมันแล้วแม่
แม่นเบิดแล้วแม่รู้จักอยู่ว่าเบิดแล้วเบ้
อืม อืมนั่นเห็นบ่ไข่โป่งอยู่เพียงอยู่บ่น่ะ
ย ได้กินแล้วพี่น้องเอ้
อืม
ยได้กินน้ำ
งวดก่อนก็มาให้เพิ่นอยู่พุ่นน่ะอุ้ยไข่ได้นั่นบ่แม่นอีหยังไปนั่น
งวดก่อนก็ได้กินบักอิ่มมีแต่ไข่
อืม
อุ้ยขอบคุณหลายๆเด
ปิ้งตัวเดียวนี่ก็อิ่ม้
อลูกชายเอ้ย
จ้าปิ้งตัวเดียวก็อิ่มคาบผู้ใดผู้เฒ่า
เจริญเจริ ญแม่นให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่เด้อ
สาธุถึกนะเถอะ ให้มันถึกแล้วเขาได้แม่เอ้ย
โอ้ ย
เอาอยู่ดีมีแห้งอีแม่ก็ดีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงมันยืนมันยืน
จ้า
เป็นนมโพผมใส่ของลูกของเต่าไปโดนๆซะตัวมื้ออื่นสิไปงาน
จ้า
อันศพแม่อาจารย์ซ้อ เพิ่นอ่าเสียมื้อก่อนนี่ล่ะทีมงานหมอลำก็สิไปเบิดหลายคนอยู่ดอก
อ๋อ จ้า
พยาบาลสินำทีมไปมื้ออื่นผมก็สิไปรัดพุ่นละ แต่สิเมื่อสักวันนี่เพื่อสิฮอดก็สองทุ่มพุ่นละบางทีทุ่มสองทุ่มเพราะนี่ก็สิบ่ายสามสี่โมงละ
จ้า จ้า แว่พอแน่เด้อ
กันเห็นเล่า
จ้า
เออกันเห็นเล่าสิแวะไปเบิ่ง โอเคครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปแวะพ่อใหญ่โต้งก่อนกันเห็นเล่ากันบ่เห็นก็สิยาวเลย
จ้าขอบคุณค่ะ
นะแม่เนาะบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ว่าสิไปหาอยู่ว่าสิไปหาอยู่มาฮอดแล้วโอ้ยสวัสดีครับ ว่าสิไปหาอยู่มาซ้ำแม่แล้วว่าเจ้าอยู่สะพานพุ่นว่าซั่นยายสวัสดีครับยาย เอาเห็ดเพาะมาให้แม่ยายปีมาสดน้ำกันเด้อมาเลี้ยงผู้เฒ่าตุ่มห่วมกันเด้อ
โอ้ยได้ให้ลูกพอดี
ป๊าดโธ่ ปัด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 ให้เบิ่งน้ำแน่ว่างนะแม่แม่ว่างว่างว่าง
เดี๋ยวที่
ปลาขาว
ล้างก่อน
ปาดปลาขาวสวยเบิดพูดอ่ะว่านแหอีพ่อโต้งไปว่านแหมาพี่น้องไปไปล่างไปล่าง
ล้างล้าง
บ่มีอยู่สองคนกับ ปลาขึ้น นอนหัวกระตื่นไปล่ำมาเมื่อคืนนี่อยู่หนองเรือ <laughs> แล้วสิฟ้าวเมื่อเขาเจ้าโทรมาสั่งอันเขาโทรเขาเจ้าโทรบอกว่าเฮ็ดพอมาอีกแล้วเด้อว่าซั่นฟ้าวเมื่อได้บัดนี่ อืม เทิงสิไปอัน
เราเอาเปิดประแดกให้ลูกเบิ่ง
โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งปลาพี่ดอกข่อย
เอาเมียนำ
ข่อยสะออนปลาสดนี่ปลาอีหยังคือตัวนี้พ่อจื้อบ่ได้ละซื้อมันหยังก่อนนี่ ปลาอีหยังก็ว่า
ปลาตะเพียน
แม่นบ่
โอปาน
บ่แม่นได้
ปลาขาวอีแป้ง
เออปลาอีแป้งนี่นี่นี่อุ้ยปลากานี่เนี่ยมันสิ
เบิ่งไทยเบิ่งแน่
ใส่พอปลาแดกอีพ่อเปิดปลาแดกให้เบิ่งแล้ว
มีแต่ขายเนาะ
ปาดเอาปิดไว้ปิดไว้
ปลาซอยปลาซอยปลาซอย
มันสิเป็นแนวอื่นก่อนปิดไว้ปาดตาสะออนแต่ว่า ปลาแดกปลาสวย
เพี้ยนเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวไอ้ลูก
งามงามงาม
โอ้ยงามตัวงามเนาะ
โอ้ยพอดีละเมื่อเปียงเลยอันเมื่อเปียงแรงแต่ว่าคือสิเมื่อหอดคำแต่เนาะบัดนี้เนาะ
ทำกับว่าเป็นหยัง
อยู่อยู่ไสล่ะบ้าน
อยู่อุบลพุ่นครับ
โอ้อุบลโอ้ย
เมื่อหอดคำบ่แม่นหยังในทีมงานนอนหลับเบิดก่อน <laughs> ปกติมันตั้งตุ่มโฮมบักสะจวดกันตัว
พากันไปร่ำไสจังมา
มีใครบ่แม่แนวนี้
นี่
เมื่อคืนล่ำอยู่อันหนองเรือครับแม่ครับผมก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าสิเมื่อบ้านเทิงสิไปงานขาวดำเพิ่นนำงานขาวดำมัน
โอ้โอ้งามขาวดำ
คุณแม่ของอาจารย์ซ้อเพิ่นเสียอยู่อันเอียงก็อยู่อันสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับอู้เอาในเด้อตัวนี้ปลากระเนียง
เอาเลย
เอาโลดไปสู้พี่สู้น้องกิน
ไม่ต้องมาจงไว้
ปาดนี่ไหม
ทั้งเออ ทอดไป
อีพอเราอุตส่าห์ไปหามาทางนี้มาเอาโอ้ยเนาะ
เอาเอาน้ำแข็งแช่
โอ้ ย
พอแล้วแม่
ไว้เด้อไม่ค่อยสิได้บ่อัน
อันนั้นแข็ง
ผมมีถังน้ำแข็งอยู่ครับ
เอาเอาน้ำแข็งใส่ไว้ลูกใส่แช่ไว้บ่ให้คนมันจะได้สดสด
ผมมีถังน้ำแข็งอยู่ครับ
พี่น้องจะได้กินแซ่บ
เอาไว้กินน้ำแน่ตี้ละแม่ใหญ่นี่คือสิให้จนเบิดล่ะ
บ่
เจ้าของสิบ่กินแรงติ เอาไว้อูกินแรงได้ไหม
บ่
โอ้ยบ่บ่อย่างเดียวเรา
พี่น้องทางคนเขากินนะ
หากินไหม
เราขี้ข้านเฮ็ดคันว่าจังซั่นบ่บ่นี่
ทางพี่บ่อึดกินดอก
แม่ขั้วปลาห้องก็แล้วเดี๋ยวนี้นี่
โอ้ยพ่อใหญ่ตวงเอ้ย
เราคั่วแล้ววังแมงยางเบี้ยนอนนี่
พ่อใหญ่ตวงเอ้ยแม่ใหญ่ปีให้ข่อยเบิดเลยเด้อนี่ <laughs> เอาไปเลยว่าซั่นนั่นก็ดิ
เอาไปเลย
เอ้ยเก่ง
ภาษาเอาเฮ็ดพอกับอึ่งมาให้ซื้อกับคนไหนคนไหนบัดนี่
โอ้ยเห็ดปอมันหายากเนาะไปเอามาจะใส่หลายเห็ดปอนะ
โอ้ย ผมซื้อน้ำข้าเจ้าครับแม่
มาเตะ
แม่ค้าตัว
บุญบุญเนาะ
ลูกสาวก็สิส่งมาให้คือกันพ่อมาว่า
โอ้ค่าส่งกับแพงหลายเพราะมันใส่รถแช่เย็น
เขาไปเก็บอยู่ลำนองแม่
ค่าส่งก็ร้อยสองร้อยพุ่นน่ะ
เอาว่าอยู่ลำนองแม่เขาสิส่งไปกินตัวย่ำไหนแล้วบาด
จ้า เอาได้อีกแล้วของฝาก จากพ่อโต้งบัดนี้บ้านของแม่ปีบัดของพ่อโต้งครับปาด
เลี้ยง
ขอบพระคุณครับคุณพ่อคุณแม่ครับขอบคุณครับอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้จะร่มจะ
เออ พอดีละ เมื่อแรงทางนี้ก็เสียเมื่อปิ้งอยู่บ้าน
ทั้งนี้ก็เสีย
แกงเฮ็ดพอบ่
แกงเห็ดขอ
เอื้องปิ้งเอาเด้อเอื้องน่ะเด้อ
ไปให้พี่หาน้องทางบ้าน
เอื้องไข่ตัวบางใหญ่เลยพ่อ ตัวอุ้ยซ้ำโป่งมือพี่เนาะ
พี่ไม่น้อง
ไอ้ต้ง ไอ้ต้ง เที่ยของฝากลูกคอย
อันนี้ของแม่ของแม่ปี เอออันนี้ของพ่อโต้งอันนี้ เออพอดีล่ะผู้นึงเอาเอื้องผู้นึงเอาเฮ็ดเพาะ <laughs>
แล้วเปลี่ยนกันวันนี้
ครับผมอ่าโอเคครับบ้านนี้ก็จะได้เดินทาง
เดินทางปลอดภัย
นะครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาอีพ่อเราเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนหยังเราแล้วเดี๋ยวจังสีมาวันที่เท่าใดกันล่ะ วันที่หนึ่งมีงานอีก
จ้ะ
สองกับมีอยู่บ้านไผ่นี่วันที่สองอยู่บ้านไผ่เออปลาแดกก็ยังเตรียมเฮือนอยู่เด้อหั่น
จ้ะ
บ่ทันเฮ็ดจังไดอยู่ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงน่ะ
เอา ยังว่าปลาแดกเบิดแม่บ่ขายแม่สิเฮ็ดปลาแดกอย่างเดียวซั่นเด้อ
<laughs> จ้าจ้า โอเคครับไป
กับเฮ็ดสม
เดินทางก่อนมันสิค่ำไปเด้อพ่อเด้อแม่เด้อสวัสดีครับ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 พ่อ
เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเอ้ย
ครับผม มันสิค่ำทาง
โอ้ไปไปลูก
บ่ายสามแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาคลิปนี้อบอุ่นอีกแล้วพี่น้องอบอุ่นอีกแล้วไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาไปพุ่นพ่อผู้เฒ่ามาพี่พ่อผู้เฒ่าอีกคือกัน <laughs> ขอบคุณครับ